พริก กระเทียม หอมแดง มะเขือพวง กระชายตำแล้วค่ะ ปลากระป๋อง 3 กระป๋องค่ะ ตามด้วยน้ำล้างครกค่ะ
เดี๋ยวผมชิมให้ดูสักสองคำนะ
มาทำน้ำยากะทิปลากระป๋อง กินกับขนมจีนสไตล์เราค่ะ กะทิคั้นค่ะ พริก กระเทียม หอมแดง มะเขือพวง กระชายตำแล้วค่ะ ปลากระป๋อง 3 กระป๋องค่ะ น้ำปลาร้าจ้ะ น้ำปลาค่ะ เกลือค่ะ มาเริ่มกันเลยค่ะ คั่วพริกกระเทียมหอมแดงให้หอมค่ะ มะเขือพวงค่ะ เอามาคั่วให้พอสุกนะคะ กะทิแตกมันแล้วใส่กระชายลงไปเลยจ้า ตามด้วยปลาร้าค่ะ ต้มทิ้งไว้ 5 นาทีนะคะ ตำเครื่องที่คั่วค่ะ ใส่เกลือก่อนนะคะ ตามด้วยเนื้อปลากระป๋องค่ะ ตามด้วยมะเขือพวงจ้า แหลกมากแหลกน้อยก็ตามใจเราเลยค่ะ ใส่เครื่องที่ตำลงไปเลยจ้า น้ำปลากระป๋องค่ะ ตามด้วยน้ำล้างครกค่ะ น้ำหางกะทิค่ะ ตามด้วยผงนัวจ้า น้ำปลาจ้า รอให้เดือดนะคะ พร้อมรับประทานค่ะ
มาครับทุกคน มาชิมนะ อันนี้ทำเสร็จแล้ว น้ำยากะทิปลากระป๋องกินกับขนมจีนมา เดี๋ยวผมชิมให้ดูสักสองคำนะ ราดนี้ คนๆไปเลย ต้องราดอย่างนี้ นี่ทุกคน อร่อยนะ ทำกินเป็นประจำเลย เมนูนี้ไปทำตามในคลิปได้เลยนะ มาทุกคน อันนี้ชิมนะ อร่อยเหมือนเดิม มีมะละกอ มาตากล้อง ท่านใดที่คิดจะไปทำกิน ก็ตามในคลิปเลย อันนี้ผมชิมให้ดูนะ อร่อยมาก บ๊ายบาย